หากคุณเครียดหนี้บัตรสามารถมาบำบัดได้ที่คลินิกแก้หนี้ คลินิกแก้หนี้คือคลินิกที่แก้ปัญหาหนี้เสีย หนี้เสียอะไรก็คือหนี้เสียบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล นั่นแปลว่าประชาชนถ้าเกิดมีหนี้เสียบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล สามารถติดต่อที่คลินิกแก้หนี้ได้ จริงๆแล้วคลินิกแก้หนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้ว โดยทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เห็นว่าประชาชนเนี่ยมีปัญหาหนี้กันค่อนข้างมาก คือเนื่องจากหนี้ครัวเรือนเราค่อนข้างสูง และหนี้หนึ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกันก็คือเป็นหนี้บัตร คือบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล รูดไปก่อน จ่ายทีหลัง จ่ายไม่ไหวภาระหนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็เพิ่มพูนมากขึ้น ประกอบกับหนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงง่าย และดอกเบี้ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหนี้ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าไม่แก้อย่างทันท่วงทีเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาการฟ้องร้องดำเนินคดี ทางธปท.เนี่ยก็เลยคิดว่าควรที่จะมีคลินิกแก้หนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ แปลว่าอยู่กับประเทศไทยเราต่อไปนะคะ เพื่อดูแลประชาชนให้สามารถมีสถานที่ที่คนสามารถเดินเข้ามาและแก้หนี้เสียบัตรและสินเชื่อส่วนบุคคลได้ คลินิกแก้หนี้เนี่ยค่ะจะเป็นความร่วมมือของเจ้าหนี้นะคะ ทั้งธนาคารพาณิชย์ บริษัทที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์แต่ให้สินเชื่อ เป็นบริษัทที่เปิดบัตรเครดิต รวมกันเนี่ยเจ้าหนี้ที่เข้าโครงการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี สามสิบห้า แห่ง ทั้งธนาคารพาณิชย์หรือ นอนแบงก์ และธนาคารออมสินนะคะ รวมกัน สามสิบห้า แห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยเป็นหนี้ของเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมโครงการติดต่อโครงการได้ โดยโครงการเนี่ยทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ร่วมกันให้ทางบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือว่าแซมเนี่ยเป็นคนดูแล เป็นคนดูแลลูกหนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้เนี่ยจะสามารถติดต่อได้ที่โครงการหรือติดต่อได้ที่แซม และแซมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกลางระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ โดยแซมเนี่ยจะเจรจากับลูกหนี้ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้นะคะ รวมทั้งรับชำระหนี้ก็คือลูกหนี้น่ะไปจ่ายที่แซม และแซมก็จะเอาเงินที่ลูกหนี้จ่ายชำระเข้ามาเนี่ยไปกระจายให้กับเจ้าหนี้ตามสัดส่วนเงินต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางลูกหนี้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาปวดหัวว่าถูกติดตามหนี้จากเจ้าหนี้หลายรายนะคะ เพราะว่าทีนี้ทุกคนจะรวมศูนย์ละไปที่แซม แซมจะติดต่อกับท่านคนเดียว ความพิเศษของโครงการนะคะหนึ่งก็คือทางโครงการเนี่ยจะมีเครือข่ายของเจ้าหนี้ที่มากที่สุดในประเทศละ สามสิบห้า แห่งนะคะ อันที่สองเนี่ยเงื่อนไขพิเศษเราคือผ่อนได้ยาวสูงสุด สิบ ปี นั่นคือถ้าท่านเนี่ยเป็นหนี้เงินต้นเนี่ย หนึ่งแสนบาท ผ่อนเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระโดยเฉพาะภาระในช่วงปัจจุบันที่ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้หรือว่าภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ เพื่อให้ตรงนี้เนี่ยท่านสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินของท่านได้นะคะสำหรับคุณสมบัติของของลูกหนี้นะคะ อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นบุคคลธรรมดานะคะ อายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี แล้วก็ต้องเป็นหนี้เสียนะคะ คือ คือมีหนี้ค้างชำระไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม เนี่ยค่ะ แล้วก็ภาระหนี้เงินต้นเนี่ยไม่เกิน สอง ล้านบาท ซึ่งภาระหนี้เงินต้นไม่เกิน สอง ล้านบาทสำหรับคนธรรมดาและเป็นหนี้บัตรมันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะคะสำหรับบางท่านกังวลว่ามีฟ้องร้องดำเนินคดีมีคำพิพากษา อันนี้ก็สมัครโครงการได้นะคะ ไม่มีข้อจำกัดอันนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนิดนึงว่าโครงการอาจจะมีเงื่อนไขในการพิจารณาคุณสมบัติของลูกค้าด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของโครงการโดยง่ายๆนะคะ ท่านสามารถติดต่อโครงการได้จริงๆแล้วโครงการเนี่ยมีหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะโทรศัพท์เว็บไซต์หรือว่า Facebook นะคะ ค่ะ ถ้าท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ติดต่อที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ทุกคำถามมีคำตอบที่นี่ค่ะ